เฮ็ดอีหยังอยู่เดี๋ยวนี้พ่อใหญ่สา
โอ้ย กะทักทายพี่น้องชาวลีนนี่ล่ะ
โอ้ เป็นจั่งใดแน่ล่ะ มีคนเบิ่งหลายอยู่บ่
มีอยู่หน่อยหนึ่ง กูก็ไปกดไลค์กดคอมเมนต์ให้หมู่ตลอดเด้
เป็นจั่งใดล่ะบาดนี้
มันแม่นอยู่บ่ ให้ไปหลังบ้านนี่ สิบ่ได้เข้าหน้าบ้านซะบ่น้อบาดนี้น้อ
เว้ย เข้าหน้าบ้าน
เออ เคาะประตูเฮือนมาโลดแล้ว มีไผอยู่บ่น้อ กดติดตามให้แน่เด้อ มาเยี่ยมฮอดหน้าบ้านแล้วเด้นี่ เอาจั่งซั่นบ่
โอ้ย ว่าไปเนาะเจ้าเนาะ ยอดวิวเจ้าบ่ขึ้นอีหลีนี่บ่
เออ ผู้นั้นก็ถาม ผู้นี้ก็ถาม อันเจ้าเฮ็ดลีนนั่น ได้หลายปานใดล่ะน้อ ยอดวิวเพิ่นว่า
เออ แล้วเจ้าว่าจั่งใดบาดนี้
โอ้ย ก็บ่มีแล้วยอดวิว มีแต่ยอดผักติ้วนี่แหล้วสิใส่ต้มปลามื้อแลง
โอ้ ฮึ
กูสิเซาเล่นละล่ะ เมื่อยแล้ว
เอา สิเซาจั่งใด ได้เงินเด้
บ่ บ่ เอายากโพดเว้ย เก็บขวดอยู่ข้างเฮือนไปขายกูก็ยังได้ง่ายกว่าเด้ กูสิออกจากโปรมืออาชีพแล้วล่ะ ได้ยินบ่พี่น้อง อย่าสิขี้ถี่หลายโปรมือนั่น ซอยกันดัน ซอยกันดัน
เอา คือว่าสิเซาล่ะซั่น เฮ้ย